ดูทีวีเนาะ
เอ้ย ท่านขุนท่านขุน ท่านขุน ทำอะไรครับ ทำอะไรครับทำอะไร
เดี๋ยวหมดแล้วนะ
ข้าวหมดแล้วนะครับ
หาถอนหายใจด้วย
ข้าวหมดแล้วนะ มีท่านนั่งสูงอยู่คนเดียวคนอื่นก็นั่งข้างล่างกันหมดเลยเนี่ยดูดิเขานั่งข้างล่างกันหมดเลยเนี่ย
โอ้ไม่พอใจ
เนี่ยเขานั่งข้างล่างกันหมดเลยเนี่ย ท่านนั่งอยู่คนเดียวข้างบนน่ะเออ มีอะไรอ่ะ ยังไม่อิ่ม ยังไม่อิ่มข้าวอีกเหรอ
เลอแตกแล้ว
ฮะ อิ่มยังครับ มันไม่มองใครอ่ะ ร่อยจริงไง ร่อยไหม ร่อยไหม ร่อยไหมหนังคนเดียวเอว
เฮ้ยใคร
ฮะ
<laughs>
ไม่ยอม
นะ
เก็บมั่งลิ้นเล่นน่ะ
ไม่อะไร
เรียกพี่แก
มือ ตัว
จะจามบัวหลอดแขน
ตัว ตัว
อารมณ์ดีอิ่ม
ก็ว่าอยู่นะเออ
คุยกับใครคุยกับพี่สุกัสอ่ะดูต่อดูต่อ
คุยแล้วนะจบแล้ว จ้า อิ่มแล้วใช่ไหม ฮะ
รู้ไหมใครโสด อ่ะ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  น่ะเป่าแล้วเนาะน้ำลาย ต้องเอาผ้ามาพันคอรักปื้นเลย พอยังเนี่ยปิดแล้วนะพอแล้วนะ
บ๊ายบายกันเร็ว
โก เอโกพอแล้วนะ
บ๊ายบายบ๊ายบายกัน
เออ ซ่อนทีเอบายบาย
เออ นอนได้ยัง